รักเองช้ำเอง เราว่าเก่ง อย่าโทษใคร <laughs> บรรยากาศแบบนี้นะครับฝนตกแบบนี้โอ้โห มันน่าที่จะมาพักผ่อนมันน่าจะนอนกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่นี่นะครับ December ครับพลาดไม่ได้เลย โอ้วันนี้มาถึง December ของเพิ่งรู้ของเพื่อน ตายห่าแล้วเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ก็ไม่มาเนี่ยไม่มาเนี่ยไม่คิด
ไม่เคยบอกเลยว่ามี December มีรีสอร์ทแบบนี้มีร้านกาแฟมีที่พักมีสวนสัตว์มีซูมีม้ามีสารพัดอย่างเลยเดี๋ยววันนี้จะพาพาไปดูกัน
จะบอกทำไมจะบอกทำไม ได้เลย
นะโต๊ะพาไปหน่อยเด้
ได้เลย ได้เลยเชิญ ก็คือ
เฮ้ยแต่พูดกับตัวเมียตัวไหนพูดเก่งกัน ส่วนใหญ่
มันก็เหมือนกันอ่ะ เฮ้ย
เออ
เป็นนักร้องนี่ร้องหน่อยสิ
อ้าวเฮ้ย
โอ้
ชื่ออะไรตัวนี้
ชื่อมิมี่
มิมี่หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉันผมมองเฉยเลยว่ะ <laughs> จำไม่ได้ลูกแล้วข้างหลังใครไปใครมาก็ร้องให้เขาฟังหลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน <laughs> ฮัลโหล
จะแข่งเดี๋ยวร้องเก่งขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะตกงาน
ฮัลโหลสิ ฮัลโหลฮัลโหล ความสัมพันธ์ของเราสามคนก็มีมานานมากสามสิบเกือบสี่สิบปีได้ไหมแดง ครับเราคบกันตั้งแต่เด็กเป็นญาติกันห่างกันด้วยแดงก็เป็น ญาติคนหนึ่งตู้ก็เป็นญาติคนหนึ่งผมก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เราสามคนอยู่ด้วยกันมานานมากคุ้นเคยกันเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันมีอะไรก็ไหว้วานกันวันนี้มามาที่ December นะครับก็บรรยากาศดีๆอย่างนี้ตู้เล่นดนตรีเพราะๆนะครับมีแดงเพื่อนๆมานั่งคุยกันกับคนถูกใจอย่างผมสนุกครับมีความสุขมากๆ อะไร นี่คือร้านกาแฟใช่ไหม
ร้านกาแฟของเรา
ซึ่งกาแฟนี้ไปเรียนมาเลยใช่ไหม
เรียนมา
ไปเรียนมาเลยเป็นที่ไหนที่แฟบที่อะไรใช่ไหม
ไปเรียนมา ที่แฟบสถาบันแฟบ
เออถึงว่ากินกาแฟไปเฮ้ยอร่อยว่ะ
นะ
รสชาติมันออกเปรี้ยวนิดๆมาร์กาเร็ตไอ้ไอ้นั่นอะอเมริกาโน่ใช้ได้ใช้ได้จริงๆ
เออ เออดีใจเนี่ยที่พูดอย่างเงี้ยดีใจนะเนี่ย
โอ้โหบรรยากาศยังมีเสียงเพลงเพราะๆให้ฟังอีก อืมดีจังเลย
ก็ชิว
รู้สึกเหมือนอยู่เมืองนอกเนาะ
ๆคล้าย
มันมีความสวนสงบอยู่ในอยู่ที่แปดริ้วนี่ไม่น่าเชื่อนะที่มีบรรยากาศแบบนี้
ๆเราอยู่กลางทุ่งนานะ
อยู่กลางทุ่งนาเลยนะแล้วตรงนี้ก็เป็นท้องนาเลย
ใช่ ใช่
แล้วมาตรงนี้ก็กลายเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งน่ารักมากๆแต่นี่ออกแบบเองหรือใครออกแบบ
อยู่กลาง ก็
โต๊ะ
ออกแบบเองและส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นคนที่ไอเดียเราทั้งหมด
ใช้เวลา ใช่
อยู่ตรงนี้ทิ้งเวลามาตรงนี้นานสิกี่ปีเนี่ย
เกือบเกือบสามสิบปี
พระเจ้า
อ้าวเริ่มจากสร้างบ้านแล้วก็เขาว่าอยู่ธรรมดา
ที่มันกี่ไร่ตรงเนี้ย
คนที่เจ็ดไร่
เจ็ดไร่ซื้อไปนานแล้วใช่ไหมตอนนั้นจำได้ตอนนั้นจำได้นะคุณผู้ชม
แต่เคยมานี่
ผมเคยให้หมามันมาตวง พิษบู
ใช่
ในที่สุดหมาตัวนี้แบบต้องระเหตุออกไปเพราะว่ามันเกเรมาก
ล่อล่อ ตัวอื่นจะท้องไส้ไหลเลย โดนไปเจ็ดหมื่นของฟรีแต่เจ็ดหมื่นนะ
สนิทกันครับผมผมกับตู้สนิทกันมากตั้งแต่เด็กๆเรียน เรียนหนังสือใน คือคือง่ายๆว่าในช่วงเรียนหนังสือเนี่ยเราสนิทกันมาก
อืม
นอนค้างบ้านมันกินข้าวบ้านมัน ผลสุดท้ายก็เล่นดนตรีด้วยกัน
นั่นเลยกัน
เออแล้วก็ติดต่อกันมาตลอดไม่เคยไม่เคยขาดเลยนะครับดีใจนะมีรีสอร์ทอย่างเงี้ยจะใช้สถานที่นี้ในการมาพักผ่อนมาดูแลชีวิตมาเนาะให้ความสุขกับชีวิตได้เลยเนี่ย
ใช่ ดีมากเลยคนถ้าคนรักสงบนะมาที่นี่เถอะ
เออ เฮ้ย ตุ้ยนี่ห้องธรรมดานะมาดูสิเตียง queen size มีทีวีมีกาแฟให้กินมีเครื่องเสียงมีตู้เย็นมีทุกอย่างครบพันกว่าบาทเอง โอ้โหไม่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 น่าเชื่อว่ามีตรงนี้ มีห้องน้ำห้องท่าอย่างดีหรูหรา
เข้าไปดูข้างในเลย
โอ้ดีเลยมีโอ้โหแบบ โรงแรมห้าดาว ยังไงที่นี่มีอย่างนั้น อุ้ยห้องนี้กว้างกว่าเดิมเนอะได้ดูสิบรรยากาศเป็นไทยๆเลยมีไม้ไม้พื้นก็ไม้ ผนังก็ไม้เป็นเตียง twin นะครับเป็นเตียงคู่ สบายๆรู้สึกกันเรียกห้อง steam ใช่ไหม
ใช่
มีทุกอย่างแบบเฟอร์นิเจอร์อีกอย่างต่างต่างจากห้องนู้นเลย
ครับ
อันนี้จะมี เฮ้ย
พาแต๋มเข้าห้องน้ำไว้
นี่ห้องน้ำนี่ดู
นี่ห้อง steam
มีห้อง steam เหรอ
นี่ห้อง steam
อ๋อเป็นนี่เป็นห้อง steam แบบ มีควันขึ้นมามีไอน้ำอบขึ้นมาเนี่ยอันนี้ห้อง steam เฮ้ยดีว่ะ
งั้นเรา stream ก่อนไหม
เอาแล้วแก้ผ้า steam ไปเลย
อ่าฮะฮะฮะ
นี่ มีจากุซี่อีกต่างหาก
ไม่
ใช่ป่ะ
ไม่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 ธรรมดาไป
ย้อนย้อนความหลังหน่อยไหม
ธรรมดานี่มีมีอ่างอาบน้ำอีกก็ไม่ธรรมดานะเว้ย
โอ้โห
เออ น้ำร้อนน้ำเย็น นี่ใช้ได้เลยเนี่ยชอบห้องนี้มี steam คุณอบเต็มที่คุณโดดลงน้ำเสร็จเข้ามา steam ในห้องห้อง steam ได้อีก
ไม่ใช่มาพักผ่อนอย่างเดียวนะมาพักฟื้นร่างกาย
ได้ได้เลย เออไม่เลวไอ้ตุ๊ชอบว่ะ โอเคอันนี้ดูดูธรรมดาแต่มีอะไรพิเศษที่มี steam
นี่ เนาะ
นี่นี่มีอุณหภูมิเท่าไหร่เอาร้อยก็ได้ต้มสุกก็ได้จะเอาเป็นนึ่งหรือจะอะไร
ออกมา
นึ่ง <laughs> นึ่งได้ steam ก็ได้จะนึ่งตะกี้เรามีห้อง steam อันนี้จากูซี่มีบรรยากาศเห็นท้องฟ้าเทวดาก็เห็นนางฟ้าก็เห็นบรรยากาศก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วดูสินั่งได้สามสี่คน
อืม
ใช่ไหมล่ะจากูซี่ได้สามสี่คนมานั่งตรงไหนก็ได้อะไรก็ได้สบายมากโอ้โถกว้างขวางเฮ้ยน่ามาว่ะแต่ชลัดมาก็สบายอยู่แล้วเพราะเพื่อนกันมันก็ไม่กล้าคิดตังค์
ใช่ ไม่คิดอยู่แล้วขอฟรีทุกอย่างครับ สไตล์ชลัดฟรี
คุณผู้ชมครับนี่ครับขาไก่ยี่ห้อ Rolly Factory นะครับเป็นรสชาติดั้งเดิมซึ่งอันนี้เป็นแต่สมัยบรรพบุรุษเขาเลยเพื่อนผมเป็นคนทำชื่อคุณแดงนะครับคุณแดงคุณนายแดงมีลูกชื่อน้องออยก็เป็นคนทำอันนี้เป็นของรสชาติต้นตระกูลตำรับเดิมแท้ๆนะครับมีหลายรสมากอันนี้รสดั้งเดิมมีอะไรเนี่ยมีรส อะไรวะเนี่ยรสไก่ รส เม็ดมะยม <laughs> อันนี้เป็นเม็ดมะยมมีมีคิวมาบอกเม็ดมะยมนะครับมันกินง่ายๆเข้าปากเคี้ยวกรุบๆไปเลยแต่ตอนนี้ผมจะกินขาไก่รสดั้งเดิมก่อนเพราะรสชาตินี้เป็นรสชาติที่คุ้นเคยได้กินกันบ่อยๆตอนนี้ทำเป็นแพ็กเกจแล้วน่ารักน่าสนใจว่างๆนะครับลองไปลองชิมลองลิ้มมาดู สุดยอดอร่อยมาก รักเองช้ำเอง เราว่าเก่ง อย่าโทษใคร
หลังจากเกษียณมาอยู่ตรงนี้แล้วหายเลย
เอาเกษียณแล้วเหรอลูกยางเนี่ยนะเกษียณแล้วเหรอ
เอาจะตาย ใครเขาก็คิดว่าไม่เกษียณนะ
อ๋อดูยังดูดียังหนุ่มฟออยู่เลยนึกว่ามา
ชมกันเองไหม
เออชมกันเองไปก่อน <laughs> ก็ปกติจะอยู่ที่นี่ตลอด
ใช่
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ก็กลับ
เสาร์อาทิตย์ก็กลับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
อ่าครับคุณผู้ชมครับว่างๆนะครับใครอยากจะมาพักผ่อนหามุมสงบมีสัตว์เลี้ยงให้ดูสำหรับลูกเต้ามีสระว่ายน้ำให้ลูกมีห้องพักที่สงบมีบรรยากาศที่ดีมีเสียงเพลงกล่อมมีกาแฟที่อร่อยมีอาหารที่สุดยอดที่นี่แหละครับ December แปดริ้ว ของเพื่อนผมเองครับ
โดยไม่ได้นัดหมาย
เออแต่นัดแนะกันมาแล้ว ทอดน้ำปลา
หมูสับ
อันนี้แอบสั่งบ่อยๆอร่อย
เลอ แล้วส่วนนี้
ปีกไก่ขนองนาเอ้ยไม่ใช่ปีกไก่
เดี๋ยว
มาเลยนะนะของข้าว พี่แทนเชิญครับ
มาเลยครับมา
สวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.